สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ KSR ใหม่เนาะ ลูกค้าใส่รถยนต์มาติดเนาะไมล์รถที่ 11,000 นะครับ350 กิโล ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจบิดแล้วก็สตาร์ทไปเนาะเดี๋ยวจะมา ล็อกการขโมยวันนะครับ เราจะกดล็อกการขโมย2ครั้งนะครับตึ๊กตึ๊กกดล็อก2ครั้งตึ๊กตึ๊กถ้าใครโดนรถ จะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านเป็นการขโมยทั่วไปจะร้องแล้วจะรบกวนชาวบ้านเนาะเขาเลยไม่ติดตั้งกันอันนี้ของผมฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้องจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีแทง ปุ๊บ จะร้องไม่หยุดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก แต่การขโมยเรากันน้ำนะครับเดี๋ยวเรา ขี่รถตากฝนหน้าเดี๋ยวเรา ขโมยเรากันน้ำเนาะขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ ของเราขี่รถตากฝนนะ เดี๋ยวกดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดปุ่มสตาร์ทที่รีโมท2ครั้งตึ๊กตึ๊ก แล้วก็ไปสตาร์ทเท้าติดได้เลยเนาะถ้าอยากดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกก็ดับ ถ้าสมมุติมีโจรสตาร์ทรถเราไป
พี่ต่อไปก่อนพี่ เดี๋ยวเจอกันพี่
ไปไหนมาเนี่ย เฮ้ยแข่งเหรอ
เพราะว่าเพิ่งมาทำใหม่ไงเพราะว่า
โอ้ยไม่ได้ละโอเค
เป็นนั่นไง เพราะว่า
วันนี้ ได้
ทำคาดมาใหม่
วันนี้ติดไปอีกคันเนาะโอเคครับขอบคุณครับ